เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน เห็ดมันปูนะคะ หรือ EIERSCHWAMMERL นะ ผัดไข่ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาทำเมนูผัดค่ะทุกคน วันนี้เรามาผัดอะไรคะ ผัดเห็ดมันปูค่ะ เห็ดมันปูนะ ใส่ไข่ไข่ค่ะทุกคน เป็นอาหารเช้าที่ชาวออสเตรียนิยมกันค่ะ ช่วงนี้เป็นฤดูของเห็ดมันปูค่ะ เรามีเบคอน มีหอมใหญ่ที่สับไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มีไข่ไข่ค่ะ ใช้ไข่ไข่ห้าฟองด้วยกันค่ะวันนี้ แล้วก็มีต้นหอมซอยค่ะ ใช้เนยเล็กน้อยนะคะ เอาไปผัดให้หอมๆนะคะ ให้เนยละลายนะคะ แล้วก็ใส่เบคอน ใส่หอมใหญ่ลงไปผัดเลยค่ะ ผัดจนหอมนะคะทุกคน ผัดหอมแล้วก็ใส่เห็ดมันปูของเราลงไปเลยค่ะ ทีไข่ไข่คนไข่ไข่ให้แตกนะคะ แล้วก็เอาลงไปใส่ในกระทะเลยค่ะ ผัดผัดให้เข้ากันนะคะกับเห็ดมันปูค่ะ เมนูง่ายๆค่ะ เมนูง่ายๆแต่อร่อยค่ะทุกคนอร่อย ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ พริกไทยเล็กน้อยนะคะ ในไข่ไข่ของเรานะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าบางทีเบคอนของเราจะเค็มอยู่แล้วนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็เอาไปผัดกับเบคอนของเราเลยค่ะได้ที่แล้วนะคะ เห็ดมันปูของเราได้ที่แล้วก็ใส่ไข่ไข่ลงไปผัดเลยค่ะ ผัดผัดไม่ต้องนานนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน เห็ดมันปูผัดไข่ไข่ของเรานะคะ จะทานเป็นอาหารเช้ากับขนมปังหรืออาหารเที่ยงกับมันฝรั่งก็ได้เหมือนกันค่ะ เป็นไงคะ รวดเร็วมากค่ะ ใช้เวลาแค่ สี่ห้า นาทีเองค่ะ ก็ได้ทานแล้วนะคะ มามามาค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ดูแลสุขภาพ รักกันให้มากๆค่ะ สวัสดีค่ะ